ที่เป็นทางลงนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยน้ำจะยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็พอตัดมา ช่วงภาพปัจจุบันนะครับ ก็จะเห็นว่า น้ำบริเวณเนี้ย เป็นรถวิ่งได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นทางจักรยานแล้วก็น้ำก็ท่วม ก็ บริเวณใต้ ใต้ทางเดินที่ว่าเป็นจุดที่เป็นลานพนมนาคาเนี่ย น้ำก็ ท่วมบริเวณชั้นล่างนะครับ ซึ่ง ก็ สวัสดีครับ อยู่กับผม ช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับ ก็วันนี้ จะออกไปทำธุระแหละ แต่ว่า ก็ ขอเวลาพูดคุยนะครับสักครู่ เพราะว่า ช่วงนี้ก็พายุเข้านะครับ แล้วก็ พายุลูกก่อนก็ ถล่มที่ เชียงรายทางจีนทางเกาะไต้หวันอะไรต่างๆทางเวียดนามเนี่ย แล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับ น้ำท่วมใหญ่ที่จังหวัดเชียงรายคือมีการแบบเหมือนมีน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ มีดินโคลนถล่ม บ้านเรือนพังเสียหายไปจำนวนมากนะครับ แล้วก็ การช่วยเหลือนี่ก็ถือว่าทางกู้ภัยทาง หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเข้าไป ช่วยเหลือ ในหลายๆด้านนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ แล้วก็ ขอส่งกำลังใจให้ชาวจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ผู้ที่ประสบภัย แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังมี ฝนครับ มีฝนตกลงมาอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทางภาคอีสานนี่ก็ มี จุดที่ได้รับผลกระทบนะครับ หลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นทางหนองคายนะครับ หนองคายบึงกาฬ แล้วก็ตอนนี้ ทางจังหวัดนครพนม ซึ่ง จังหวัดนครพนมเนี่ยก็มีน้องๆนะครับ น้องๆที่ น้องๆผมที่อยู่ที่จังหวัดนครพนมเนี่ย ก็อัปเดต ปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงนะครับ มา มาให้ดูว่าในแต่ละช่วงน้ำขึ้นน้ำลงเป็นยังไง แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้น้ำก็จะขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ถ้าปริมาณฝนยังมากอยู่อย่างนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับว่ามันอาจจะท่วมจังหวัดนครพนมนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็ บางจุดที่ เสี่ยงว่าจะน้ำท่วมเนี่ยเขาก็เก็บข้าวของแล้วก็ยกของขึ้นที่สูงกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับดูภาพบรรยากาศ ในจังหวัดนครพนมช่วงที่น้ำขึ้นช่วงแรกๆนะครับ ซึ่งบริเวณ บริเวณนั้นก็จะเป็นบริเวณหน้าพระอินทร์แปลงบริเวณนั้นก็จะเป็นมีตลาดเหมือนตลาดเป็นที่เขาทำเป็นแบบเรือน เรือนชนเผ่าต่างๆในจังหวัดนครพนมซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยผมเคยไปถ่ายคลิป จุดที่เป็นทางลง แม่น้ำโขงเนี่ย มันจะมีทางลงลงไปนะครับแล้วก็ บริเวณทางด้านขวามือเนี่ย ปกติมันก็จะเต็มไปด้วยหาดทรายนะครับซึ่งมี หาดทรายเนี่ยกว้างมาก ก็จะเห็นว่าจุดที่เป็นทางลงนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยน้ำจะยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็พอตัดมา ช่วงภาพปัจจุบันนะครับก็จะเห็นว่า น้ำบริเวณเนี้ย มันเพิ่มสูงขึ้นครับสูงขึ้น จากที่เคยเห็นภาพเมื่อก่อนเนี่ย จะเห็นความแตกต่างได้เลยนะครับ และหลังจากที่น้ำมาคือหาดทรายแถวนั้นก็หายไปเสร็จแล้ว ช่วง ช่วงที่ท่วมแรกๆเลยก็จะเป็นจุดที่เป็นแพปลาซึ่งตรงกันข้ามกับ พระธาตุศรีโคตบองครับซึ่งอยู่ทางฝั่งลาวซึ่งบริเวณนั้นน่ะน้ำก็จะท่วมขึ้นมาก่อน ส่วนบริเวณสุดแผ่นดินสยามครับตรงท่าคอนะครับ บริเวณนี้ก็น้ำจะขึ้นมาก่อนนะครับเนื่องจากมีระดับที่ ต่ำที่สุดนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ในแม่น้ำโขงบริเวณนี้ก็จะเป็นแพปลาซึ่งจุดนี้ผมเคยไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะครับ เสร็จแล้ว มองไปฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็นวัดพระธาตุศรีโคตบองนะครับซึ่งอยู่ที่ฝั่งลาว ซึ่งแพปลาที่ลอยอยู่ตรงนี้ เขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องเรื่องน้ำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแพเขาจะลอยขึ้นลงตามน้ำ แล้วก็ บริเวณนี้ครับก็จะเป็นจุดที่น้ำท่วมก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศน้ำท่วม
อยากถึงขาเตอร์เลยไปเลยไปไป พอยัง ยัง แม่จะเห็น
เนี่ยแม่มานั่งตรงนี้มันขึ้นมาถึงแม่เลยเนี่ย
เหยียบไปขอลงไปได้ไหมเนี่ย
เออออกมาก่อน
แม่ถ่ายให้เตอหน่อย
เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก
แม่จะพังถึง เฮ้ยเพื่อนแม่ เป็นทะเลและ
พี่จ๋า ห้ามเกินรั้วนะ มันลึก
ได้ขนาด
โอ้มันบ่ได้มีป่า
อ่ะ ป้าจะคือมันเด็ดเนาะ
โอ้ยฝนบ่ฝนดอก ยามัน
โอ้โอ้โล
รับปากก่อนเด้อ ลงมาลงมา
ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็น ตลาด ตลาดชุมชนนะครับ ซึ่งเป็น เรือนชนเผ่าแต่ละชนเผ่าในจังหวัดนครพนมครับ ซึ่ง ตอนเนี้ยน้ำยังไม่ขึ้นเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกภาพหนึ่งตอนที่ว่าน้ำท่วมบริเวณที่ เป็นตลาดนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำยังไม่เยอะนะครับ แต่ว่า พอถัดจาก คลิป ที่เห็นนะครับ ถัดมาไม่กี่วันนะครับ น้ำก็ขึ้นมาจนแบบ ถึงตลิ่งด้านบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ก็จะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยท่วมมาจนถึงถนน บริเวณทางลงนะครับ แล้วก็ บริเวณ ทางเดินที่ เป็นรถวิ่งได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นทางจักรยานนะครับ น้ำก็ท่วม
นี่ครับ น้ำของถนนตรงนี้ละ
หลังจากที่ น้ำบริเวณนั้นขึ้นมาปุ๊บ เสร็จแล้วปริมาณน้ำเนี่ยมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนบริเวณที่เป็นตลาด ชุมชนบ้านชนเผ่าในนครพนมเนี่ย ปรากฏว่าน้ำเนี่ยขึ้นมาถึงตรงบริเวณทางเท้านะครับ แล้วก็ จุดที่ ท่วมขึ้นมาเห็นได้ชัดก็บริเวณ อองค์พญาศรีสัตนคราชนะครับซึ่งจุดนั้นเป็น ลานรับลมชมตะวันครับซึ่งบริเวณนั้นก็มีเรือจอดอยู่แต่ว่าตอนนี้ น้ำเนี่ยก็ขึ้นขึ้นมาเยอะมาก ขึ้นมาจนท่วมบริเวณที่เป็นลานรับลมชมตะวันครับ แล้วก็ บริเวณใต้ ใต้ทางเดินที่ว่าเป็นจุดที่เป็นลานพนมนาคาเนี่ย น้ำก็ ท่วมบริเวณชั้นล่างนะครับซึ่งสังเกตในในคลิปเนี่ย ก็จะเห็นว่า น้ำเนี่ยขึ้นมาเยอะมาก ก็ขอภาวนานะครับว่าไม่ให้น้ำขึ้นเยอะกว่านี้ ก็ไม่อยากให้น้ำท่วมมากไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้หนองคายก็ ถือว่า ท่วมสูงนะครับท่วมท่วมสูงหลายเมตร ก็คลิปนี้มาอัปเดตนะครับอัปเดตในระดับน้ำในจังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับ พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้เร็วๆครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับอัปเดต ปริมาณน้ำที่จังหวัดนครพนม ก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ